ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่นิทานก่อนนอน เรื่อง แม่โพสพกับชายผู้ลืมบุญข้าว EP 1 เชิญรับฟังได้เลยค่ะ กาลครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กกลางหุบเขา มีชายคนหนึ่งชื่อ ขจร ผู้เติบโตในครอบครัวชาวนา บิดามารดาของเขาสอนเสมอว่า ข้าวทุกเม็ดมีชีวิต อย่าลืมบุญคุณแม่โพสพผู้มอบความอุดมให้ชาวไร่ชาวนา ขจรเคยช่วยพ่อแม่ดำนาเอ ก็บอเกี่ยวข้าวเมื่อยังเป็นเด็ก แต่เมื่อโตขึ้นเขากลับเบื่อหน่ายชีวิตกลางทุ่ง เขามองว่าการทำนาคือความล้าหลัง และใฝ่ฝันจะมีชีวิตหรูหราในเมืองใหญ่ที่ผู้คนเคารพเขา เขามักหัวเราะเมื่อแม่พูดถึงแม่โพสพว่าเป็นเทพีแห่งข้าว เขาบอกว่า เทพอะไรจะมาอยู่ในต้นข้าวแห้งข้าวแห้งพวกนั้นได้ข้าจะไปเป็นเจ้าของร้านทองไม่ต้องก้มหน้าเหนื่อยตากแดดแบบนี้อีก แม่ของขจรได้ยินดังนั้นก็เศร้าใจนัก แต่ก็ยังหุงข้าวด้วยความเคารพเหมือนเช่นทุกวัน พร้อมกระซิบเบาๆกับข้าวในหม้อว่า แม่โพสพจ๋าลูกข้ากำลังหลงทาง หากเจ้ามีเมตตาช่วยชี้ทางให้เขาด้วยเถิด ก่อนจากบ้านขจรเดินเข้ามาในครัวเพื่อร่ำลาบิดามารดา แม่ยื่นข้าวสารในห่อผ้าผืนเล็กให้เขา และกล่าวว่า นี่คือข้าวพรหมพันธุ์จากแม่โพสพ จงเก็บมันไว้ในนั้นมีคำอวยพรที่เงินซื้อไม่ได้ ขจรยิ้มอย่างไม่เชื่อถือ แต่ก็รับมาไว้ในย่าม แล้วก้าวออกจากบ้านโดยไม่หันกลับไปมองเบื้องหลัง เขาคิดเพียงว่าเมืองใหญ่กำลังรอเขาอยู่ และท้องทุ่งนี้เป็นเพียงอดีตอันไร้ค่า เมื่อเท้าของเขาเหยียบลงบนเส้นทางสายแรกของเมือง เสียงลมจากทุ่งก็บรรเลงเบาๆคล้ายเสียงกระซิบว่า อย่าลืม ผู้ให้กำเนิดเมล็ดข้าว แต่ขจรกลับไม่ได้ยินเพราะใจเขาถูกปิดด้วยความทะนง ดวงตะวันคล้อยต่ำเมื่อเขาเดินห่างจากหมู่บ้าน ทุ่งข้าวที่เคยไหวเอนรับลมเงียบงันลงชั่วครู่ และในเงามืดใต้รวงข้าวมีดวงตาของใครบางคนจ้องมอง เป็นดวงตาของผู้ที่เฝ้ามองด้วยความเศร้าและอดทน ขจรมาถึงเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยแสงไฟและเสียงผู้คน เขาตะลึงกับความโอ่อ่าของตึกสูงและร้านรวงมากมาย ในใจคิดว่าข้าจะไม่กลับไปหมู่บ้านอีก ที่นี่แหละคือโลกแห่งโอกาสและชีวิตที่แท้จริง เขาเริ่มทำงานเป็นคนรับใช้ในร้านอาหาร หวังเก็บเงินเปิดกิจการของตนเอง แต่เจ้าของร้านดูถูกเขาเพราะสำเนียงบ้านนอก ทุกวันเขาต้องล้างจานหลังร้านจนมือลอกเป็นแผล หลายครั้งขจรหิวจนต้องแอบกินเศษข้าวที่เหลือจากลูกค้า แต่กลับบอกนะว่า ข้าวเมืองมันไร้กลิ่นไร้รส ไม่เหมือนข้าวหอมจากนาของแม่ที่ข้าเคยเห็นว่าไร้ค่า คืนหนึ่งเขาค้นย่ามเพื่อหาผ้าห่มเพิ่มจากความหนาว และเจอกับห่อผ้าข้าวสารจากแม่ เขาหยิบมันออกมาอย่างไม่ตั้งใจ แล้วโยนไว้บนโต๊ะ โดยไม่รู้ว่าแสงจันทร์ส่องลงตรงห่อข้าวพอดี ทันใดนั้นลมเย็นแปลกประหลาดก็พัดผ่านห้องครัว เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นว่า เจ้าลืมสิ่งใดไว้ในใจหรือไม่ขจร แต่เขาคิดว่าเป็นเพียงเสียงลมและปัดมันทิ้งไป หัวใจยังคงหลงไหลในความฝันทองคำ ไม่นานขจรเริ่มเปลี่ยนงานหลายแห่ง แต่ไม่เคยได้ขึ้นตำแหน่งตามที่หวังไว้ เขาเริ่มติดหนี้ค้างค่าเช่าและอดข้าวหลายวัน ในใจเริ่มหวั่นไหวว่าเมืองนี้อาจไม่ใช่สวรรค์ดั่งที่เคยฝัน ระหว่างเดินในตรอกมืดเขาเห็นขอทานชรากินข้าวเหนียวจิ้มน้ำพริกด้วยความอิ่มเอม ขจรเอ่ยถามว่า แค่นั้นเจ้าก็สุขแล้วหรือ ชายชราตอบเพียงว่า ข้าวคือชีวิต เจ้าลืมมันไปแล้วหรือ คำพูดนั้นเหมือนลมที่ตีเข้ากลางอกขจรอย่างแรง เขานิ่งงันไปครู่หนึ่งแล้วกลับถึงห้องอย่างเงียบงัน หยิบห่อข้าวสารจากแม่ขึ้นมามองอีกครั้ง แล้วเผลอเอ่ยเบาๆว่า หรือข้าหลงทางไปจริงๆ คืนนั้นเขาฝันเห็นหญิงนางหนึ่งแต่งกายด้วยชุดไทยโบราณ ยืนอยู่กลางทุ่งข้าวสุกเหลืองอร่าม เธอเอื้อมมือมาหาเขาและกล่าวว่า เจ้าลืมเราไปแล้วจริงๆ หรือขจร เราคือแม่ผู้ให้ชีวิต แม่โพสพ ขจรสะดุ้งตื่นกลางดึกใจเต้นแรงและเหงื่อชุ่มหน้า เขายังจำหน้าหญิงสาวในฝันได้ชัดเจน นางมีดวงตาอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยความโศก ในมือของนางมีรวงข้าวและน้ำตาหยดริน เขาพึมพำว่าแม่โพสพหรือ เป็นแค่ตำนานที่แม่เล่าไว้ตอนเด็ก หรือข้าเริ่มจะเสียสติไปแล้วกันแน่ แต่ในใจลึกๆกลับรู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไป เหมือนเสียงลมหายใจของผืนนาเรียกเขากลับบ้าน ขจรเริ่มมองข้าวด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ทุกครั้งที่หุงข้าวเขาจะนึกถึงท้องทุ่งของแม่ เสียงใบข้าวไหวเอนและแสงแดดยามเช้าที่ทอดผ่านเมล็ดทอง จนทำให้จิตใจเขาค่อยๆอ่อนลงจากความแข็งกระด้าง ในคืนต่อมานางในฝันกลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้นางยื่นข้าวให้เขาและกล่าวว่า จงกลับไปหาต้นทางของเจ้าซะเถิด หากช้ายิ่งกว่านี้ผู้คนในหมู่บ้านจะสิ้นน้ำใจ และคำสาปจะกลืนทุกสิ่งไว้ในเงามืด ขจรถามว่าคำสาปอะไรกัน แต่นางกลับสลายไปในสายลม เขาสะดุ้งตื่นอีกครั้งพร้อมเสียงฟ้าร้องในใจ พร้อมพบว่าในย่ามห่อข้าวที่เคยแห้งกลับชุ่มน้ำค้างและหอมแปลกประหลาด ราวกับเพิ่งเก็บมาจากรวงเมื่อครู่ เช้าวันนั้นเขาเดินออกจากเมืองอย่างไร้จุดหมาย ไม่มีเงินไม่มีงานและไร้ผู้คนให้พึ่งพิง ในใจมีเพียงเสียงนางที่ยังดังอยู่ไม่ขาดสาย กลับบ้านเถิด และผ้าผืนนาที่เคยคิดว่าไร้ค่ากำลังโบกมือเรียกหา ระหว่างทางเขาเห็นทุ่งหญ้าแห้งแล้งไร้แม้ต้นข้าวสักต้น ผู้คนบนทางต่างแบกน้ำเดินไปมาด้วยความเหน็ดเหนื่อย เขาจึงเอ่ยถามหญิงชราคนหนึ่งว่าเกิดอะไรขึ้นกับผืนดินนี้ นางตอบเบาๆว่าแม่โพสพโกรธแล้ว เจ้าลืมแล้วหรือ ขจรนิ่งงันรู้สึกบางสิ่งในใจเริ่มแหลกสลาย ความภาคภูมิใจจอมปลอมค่อยๆร่วงลงดั่งใบไม้แห้ง เขาคุกเข่าลงบนพื้นดินแห้งแล้งนั้น วางห่อข้าวลงกับพื้นแล้วเอ่ยเสียงเบา ข้าขอโทษ แม่โพสพ ทันใดนั้นลมเย็นพัดขึ้นจากพื้นดินที่แตกระแหง เมล็ดข้าวในห่อเรืองแสงเป็นประกายสีทอง และเงาร่างของแม่โพสพก็ปรากฏเบื้องหน้าเขาอีกครั้ง แต่คราวนี้ นางไม่ได้ยิ้มหากแต่หลั่งน้ำตาด้วยความเศร้าลึก นางกล่าวเสียงเย็นว่ายังไม่สายเกินไปนักขอจรอ หากเจ้ากลับใจและขอขมาอย่างแท้จริง จงกลับไปยังหมู่บ้านและดูแลรวงข้าวที่เจ้าทอดทิ้งไว้ หากเจ้าทำได้เมล็ดพันธุ์จะคืนชีพและคำสาปจะสิ้นสุดลง รุ่งเช้าขจรเริ่มเดินเท้ากลับหมู่บ้าน เส้นทางยาวไกลและกันดารเต็มไปด้วยฝุ่นแดงและแดดแผดเผา แต่เขาไม่หยุดเพราะในใจมีเพียงคำของแม่โพสพและความสำนึกที่ค่อยๆรัดแน่นขึ้นทุกย่างก้าว ระหว่างทาง เขาช่วยชาวบ้านปลูกข้าวปักดำกลางทุ่งแล้ง ทุกครั้งที่มือสัมผัสโคลนเขารู้สึกถึงสายใยบางอย่าง เขาเอ่ยกับชายชราคนหนึ่งว่า ข้าเคยคิดว่าท้องนาไร้ค่า แต่ตอนนี้ ข้าเพิ่งรู้ว่าข้าโง่เพียงใด ชายชราหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่าเมื่อคนรู้ผิดแล้วกลับใจ ฟ้ายังเมตตาเสมอ ขจรยกมือไหว้ด้วยความเคารพอย่างแท้จริง แล้วแบกถังน้ำต่อไปโดยไม่ปริปากบ่นแม้เหนื่อยล้า เขารู้ว่าเส้นทางนี้คือการไถ่บาปด้วยใจบริสุทธิ์ เมื่อเขากลับถึงหมู่บ้าน บ้านเรือนกลับเงียบเหงา ผู้คนดูอิดโรยน้ำในบ่อกลางบ้านแห้งขอดจนเห็นก้นดิน แม่ของเขานั่งอยู่หน้าเรือนทอดตามองฟ้าอย่างไร้หวัง แต่เมื่อเห็นลูกชายเดินกลับมา น้ำตาก็รินทันที จบ EP 1 แล้วค่ะ อย่าลืมไปต่อ EP 2 นะคะ